สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
นับถือหัวใจเธอจริงๆ เปิดใจพี่กบ นางฟ้าของสองแม่ลูกชาวลาวทำกระเป๋าเงินหาย ไร้สิ่งไม่เคยรู้ ทำดีโดนหาสร้างภาพ ก่อนได้กำลังใจจากน้องเกมฮีโร่เด็กน้อย จากภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วทั้งโซเชียลพร้อมกับเรื่องราวของแม่ลูกชาวลาวคู่หนึ่ง ที่ยืนกอดกันร้องไห้บริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งตอนนั้นมีข้อมูลของเธอเพียงแค่ว่า เธอตั้งใจจะพาลูกมาขึ้นรถไฟนี้สักครั้ง แต่ทว่ากระเป๋าเงินที่มีเงินเดือนทั้งหมดของเธอกลับหายไป กระทั่งเพจ เฟซบุ๊ก รถไฟฟ้า บี ที เอส ได้อัปเดตเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้งว่าจำภาพแม่ลูกชาวลาวที่ยืนกอดกันร้องไห้บนสถานี บี ที เอส เพราะทำกระเป๋าตังหายได้ไหมครับในเรื่องร้ายยังมีดี เพราะด้วยน้ำใจที่งดงามของคนไทยหลายคนในเหตุการณ์นี้ ทำให้ในที่สุดสองแม่ลูกได้กระเป๋าสตางค์คืนไปครบถ้วน และอีกหนึ่งคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือพี่กบ หญิงสาวที่ยื่นมือช่วยสองแม่ลูกชาวลาวเป็นคนแรก ล่าสุดเพจดังกล่าวได้เปิดใจพี่กบลงเฟซบุ๊กว่า เปิดใจกับพี่กบ นางฟ้าของสองแม่ลูกชาวลาว หลายคนบอกแอดมินว่าอยากเห็นโฉมหน้าพี่กบที่ช่วยคุณไฮคุณแม่ชาวลาวที่กอดลูกร้องไห้บนสถานี บี ที เอส เพราะกระเป๋าเงินที่เงินเดือนทั้งหมดหล่นหาย แอดมินได้พูดคุยกับพี่กบแล้ว นี่คือเรื่องจริงจากใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอพี่กบคือสุภาพสตรีสวมเสื้อสีดำในภาพครับ พี่กบเล่าเปิดใจให้ฟังว่าเธอเป็นนักธุรกิจมีร้านขนมอยู่ในศูนย์การค้าสยามพารากอน ใช้บริการ บี ที เอส ประจำ เพราะเดินทางเข้าเมืองสะดวกกว่าใช้รถส่วนตัว วันที่เกิดเหตุเธอนั่ง บี ที เอส จากสยามเพื่อไปลงสถานีบางหว้า เจอสองแม่ลูกถ่ายรูปด้วยกันอยู่บนขบวนรถ จู่ๆก็กอดกันร้องไห้ เพราะกระเป๋าเงินที่มีเงินเดือนทั้งหมดหล่นหาย เธอพาสองแม่ลูกชาวลาวที่กอดกันร้องไห้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ บี ที เอส ช่วยติดตามของหายให้ก่อนจะแยกจากกันก็ได้ให้เงินค่ารถไว้ติดตัว นึกในใจตลอดว่าเขาจะอยู่ยังไง ทั้งตัวเหลือเงินแค่สองร้อย ขนาดพี่กลับถึงบ้านแล้วยังนึกเป็นห่วงเขา โดยโทรไปถามอีกว่าเขาต้องการเงินไหม พี่จะช่วยสัก สองสามพัน บาท จะได้มีเงินไปส่งลูกที่เมืองลาว แต่น้องเขาก็ปฏิเสธไม่รับเงินบอกแต่ว่าหนูจะเอาแหวนทองหนึ่งสลึงไปขาย น่าจะได้สัก สองพัน บาท จะได้มีเงินไปส่งลูกปกติพี่ก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลจะโพสต์แต่เรื่องงาน แต่วันนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้เขาได้เงินคืน เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ เผื่อมีใครเจอกระเป๋าใบนั้น หายก็ยังมีโอกาสได้เงินคืน ตื่นมากลางดึกเปิดโพสต์ดูว่ามีใครเจอกระเป๋าน้องเขาหรือยัง ก็ต้องตกใจมากว่ามีคนแชร์เรื่องนี้เยอะมาก แชร์กันเป็นหมื่นคน แต่ที่เสียใจคือมีหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเราจัดฉากบ้างหรือหลอกหาเงินบ้าง ด่าแรงๆก็มีจนเราไม่รู้จะอธิบายยังไง เรื่องนี้เสียความรู้สึกจริงๆเช้าวันถัดมาคนในครอบครัวเข้ามาห้ามกันหมดไม่ให้เราอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลแล้วเพราะเราเครียดแม้แต่ฮายังโทรมาร้องไห้ขอโทษเราที่เขาทำให้เราต้องโดนด่าแต่พี่เชื่อสุดใจว่าเขาไม่ใช่คนหลอกลวงพี่เสนอให้เงินช่วยเขาเขายังไม่เอาเลยพี่คิดมากเหมือนกันว่าถ้าทำดีแล้วโดนด่าต่อไปใครจะกล้าทำดีในระหว่างที่กังวลอยู่นั้นก็เหมือนมีฮีโร่มาช่วยน้องหมวยน้าสาวของน้องเกมเด็กป สี่โทรมาบอกพี่ว่าน้องเกมเจอกระเป๋าของแม่ลูกชาวลาวแล้วน้องหมวยรู้ข่าวนี้จากโพสต์ของพี่กบนั่นเองน้องเกมบอกว่าเจอกระเป๋าเงินในรถไฟฟ้าแบงค์พันเป็นปึกเลยมีโทรศัพท์ด้วยเขาได้เอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่ บี ที เอส จะได้ตามคืนเจ้าของน้องเกมส์คือฮีโร่ของพี่จริงๆตอนที่พี่ไปเป็นเพื่อนพี่หายรับกระเป๋าเงินคืนพี่เจอน้องเกมส์พี่ก้มลงกอดเขาเลยหายกับลูกได้เงินคืนลูกสาวหายยกมือไหว้น้องเกมเลยเป็นภาพที่น่ารักมากจริงๆแล้วสองแม่ลูกก็วิ่งมากอดพี่น้องเกมเป็นเด็กดีมากจริงๆเป็นคนน่ารักพี่ยังบอกให้เขาอ่านคอมเมนต์ที่มีคนพูดชื่นชมเขาในโพสต์ เฟซบุ๊ก ของรถไฟฟ้า บี ที เอส พี่คิดว่าน้องเกมควรได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จริงๆเขาเป็นเด็กดีต้องรักษาหัวใจที่ดีของเขาไว้ให้เป็นคนดีเป็นอนาคตของชาติแอดมินถามพี่กบว่าทำดีแล้วยังถูกเข้าใจผิดถูกด่าขนาดนี้ถ้าพรุ่งนี้เจอคนเดือดร้อนอีกจะยังช่วยไหมพี่กบตอบว่าถ้าพรุ่งนี้เจอคนเดือดร้อนอีกพี่ก็จะช่วยอีกจะช่วยให้ถึงที่สุดพี่กบพูดอย่างไม่ลังเลแอดมินและรถไฟฟ้า บี ที เอส ขอส่งกำลังใจและขอชื่นชมน้ำใจที่งดงามของทุกๆคนในเหตุการณ์นี้อย่าหวั่นไหวเมื่อได้ตั้งใจทำสิ่งดีขอชื่นชมทุกๆคนครับยิ่งทำให้ชาวเน็ตซาบซึ้งในน้ำใจของพี่กบมากจริงๆและมีชาวโซเชียลจำนวนไม่น้อยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องบางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้คุณกบนะคะอะไรที่บั่นทอนเราก็อย่าไปใส่ใจเลยค่ะถ้าในสังคมเรามีแต่คนคิดแง่ลบมันคงไม่น่าอยู่เท่าไหร่คนดีก็คงไม่อยากทำดีอีกต่อไปน้องเกมส์เองก็ซื่อสัตย์ไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองและครอบครัวชาวเราก็โชคดีหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากให้ความรู้ขอบคุณครับ